ฉันไหม ผู้ชายที่หน้าตาเหมือนเธอ แต่นิสัยเขาดี เข้าใจแค่ฉัน แค่ฉันและไม่ทำร้ายเห็นแฟนฉันไหม ผู้ชายที่ไม่ได้ทำให้ฉันเสียใจ เจอเขาเมื่อไหร่ ฝากบอกเขาทีได้ไหม
พี่ขาหมูจะลง
ว่าฉันคิดถึงเขาเหลือเกิน นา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 ฮูฮูฮูเห็นแฟนฉันไหมแบบนี้ก็ได้ฮูใจที่หน้าตาเหมือนเธอเหมือนเธอแต่นิสัยเขาดี เข้าใจแค่ฉัน แค่ฉันและไม่ทำร้ายเห็นแฟนฉันไหม ผู้ชายที่ไม่ได้ทำให้ฉันเสียใจ เจอเขาเมื่อไหร่ ฝากบอกเขาทีได้ไหม ว่าฉันคิดถึงเขาเหลือเกินคิดคิดถึงเขาเหลือเกิน เจอเขาเมื่อไหร่ ฝากบอกเขาทีได้ไหม ว่าฉันคิดถึงเขาเหลือเกินนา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 ฮูฮู